สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิง
และกล้องนะครับและร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราอีกเช่นเคย
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ
วันนี้พามาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ จ่ายถูกลงแต่ว่าเหมือนได้รถใหม่เลยนะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนแบบ อยากได้ เพราะว่าประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดมากครับเพราะว่าเป็นตัวไฮบริด
ใช่ ใช่
เนาะ
เป็นรุ่นไฮบริดงั้นเดี๋ยวเราพามาดูสุดหล่อคันนี้กันเลยค่ะ
นี่กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้มาในปี 2023 แล้วนะครับนี่ใหม่ๆแบบนี้เลย
ค่ะ แล้วก็จดทะเบียนปี 2023 ด้วยเนาะไม่ได้ลากจดนะคะ
จะ ใช่ครับ
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ คันนี้เลขไมล์แค่
20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใช้น้อยมากๆ ทุกคนมาเห็นตัวรถแล้วเนี่ยก็คือคันนี้ตัวรถนะคะ ก็เป็นสีนี้เลยนะ สีเทานะคะแล้วก็
สีเทา
เป็นรถที่ติดสีเดิมๆจากโรงงานด้วยนะ คันนี้ติดสีเดิมๆเลยนะคะ สวยมาก คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเจ้าของคนเดิมอ่ะเขาเป็นผู้ใหญ่
สวยมากพี่หญิง
เขาก็เลยเลือกเป็นสีนี้ เพราะว่าถ้าสีนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารอ่ะเขาจะ เป็นสีดำแต่ว่าถ้าเป็นสีตัวรถสีดำกับสีขาว ตัวรถเขาจะภายในห้องโดยสารสีแดง
ภายในจะเป็นสีแดงใช่ครับ
ใช่แล้วด้วยความเป็นผู้ใหญ่อะเนาะเขาก็ต่างจิตต่างใจเขาก็ซื้อรถในราคาล้านกว่านี่แหละแต่เขาบอกว่า
อืม
เขาว่ามันดูวัยรุ่นไปภายในสีแดงอะไรเงี้ยมันดูแบบ มันดูไม่เข้าเขาอยากได้อะไรที่มันดูแบบคลาสสิก
คลาสสิกดู
ดูแบบเรียบหรู ก็เลยเลือกตัวรถเป็นสีนี้มา แล้วก็เดี๋ยวเรามาพาดูภายในกันเนาะ
ได้ครับ
แล้วก็ก่อนพาดูภายในเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวยางนิดนึงเป็นล้ออัลลอยสเปคเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยก็เป็นลาย two-tone ซึ่งถ้าเป็นรุ่นท็อปอะเขาให้แม็กลายนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันเลยดีไหมก้อง
ได้ครับ
คันนี้ย้ำอีกทีนึงเป็นรถติดสีเดิมๆเลยจากโรงงาน
ใช่ครับ
คันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้แล้ว
สตาร์ทเครื่องไปแล้วเดี๋ยว เขาดูภายในก่อนก็ได้
มา
นะครับ
เขาดูภายในกันเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้ภายในเขาเป็นสีดำนะจ๊ะ มาเลย รถหอมมากเลยค่ะ เลขไมล์20,000 โลไม่มีกลิ่นอับเลยนะ แล้วก็กลิ่นรถใหม่ก็ยังอยู่ เบาะดูเบาะดิ เบาะเป็นแบบเบาะระบายความร้อนให้แล้วนะคะ เขาเป็นหลายๆรูระบายอากาศอะไรเงี้ยเนาะ มีมาให้ครบหมดแล้ว แล้วก็เป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ คอนโซลตรงนี้ก็เป็นหนังนะ มีแอร์แบ็กให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราค่อยให้กล้องพาดูเอกสารเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวพี่หญิงพาดูในส่วนของตัวหน้าจอ หน้าจอเนี่ยก็คือให้เป็นเหมือนของ
ได้
เอาจริงๆ คือให้เหมือน Fortuner อยู่หน้าจอเนาะ แล้วก็ เนี่ยสามารถเล่นแอปได้หมดเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบเลื่อนเลื่อนอะไรเงี้ย หญิงก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ แต่คือหน้าจอเหมือน GR อะไรพวกนี้เลยเหมือนแบบ
ตัวท็อปของเขา
ตัวท็อปใช่
ใช่
พอเลื่อนมาเป็นแอปเนี่ยเขาก็จะมีแบบ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็คันนี้มีตัว
นี่กล้อง360 องศา
กล้องใช่ ไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยนะ เราสามารถกดดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเองก็ยังไม่ได้เข้าเกียร์ถอย
ใช่ครับ
เนาะ
ชัดมากนะพี่
ชาร์จแล้วก็เป็นภาพเสมือนเหมือน Fortuner เลยแหละ
อืม
เป็น 3D เดี๋ยวนี้กล้องพวกนี้แบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะต้องยอมรับเขา นี่แล้วก็แอร์ก็เป็นอัตโนมัติเนาะ
ครับใช่สองฝั่ง
สองฝั่งนะคะก็ปรับการใช้งานได้ตามอัธยาศัยเดี๋ยวพาดูเลขไมล์ก่อน
ครับ
คันนี้นะ รถใช้น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ 24,000 กิโลเมตรเนาะแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยก่อนก่อนที่จะให้กล้องพาดูในส่วนของตัวเอกสารนะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction หมดแล้วนะคะ แล้วก็ด้าน ขวาเนาะก็จะมีcruise control ให้นะคะ แล้วก็มีแบบ การออกนอกเลน ป้องกันการชนอะไรพวกนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียง คันนี้ก็มีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะ
ครับ ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้
นี่ เดี๋ยวบอกให้ดู
นะครับ
Engine Start แล
Engine Start ก็มีมาให้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านบนนิดนึงนะตัวท็อปนะครับก็จะมีหลังคาสลูปแบบนี้ด้วย
้วจ้ะ ใช่ สลูปมาให้แล้วนะคะ
นะครับ นะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับนี่มีคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่
ไม่มีสมุดรับประกัน
ใช่โตโยต้าไม่ได้ให้แล้ว
แต่จะเป็นออนไลน์
ออนไลน์
ทั่วประเทศนะครับโอ้ตรงนี้คู่มืออยู่ครบ
ใช่ คันนี้ก็เช็คประวัติไปหมดแล้วก็คือมีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะคะ
นะครับ ใช่ ชัดเจน
ใช่
นะครับอยู่ครบเลย
รถใช้น้อยมากๆ
ใช้น้อยจริงซึ่งราคาโดนใจมากแน่ๆ
ใช่ เพราะจริงๆ ป้ายแดงคันนี้มันก็ทะลุล้านล้านกว่าไปแล้วนะคะ
ล้านกว่าเนาะ
ตอนนี้เหลือแค่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอฟังราคากันสักนิดนึง หรือว่าแจ้งราคาไปเลยละกัน
แจ้งราคาเลยก็ได้นะครับ
อ่ะงั้นให้กล้องแจ้งราคาก่อน
ราคาพิเศษตอนนี้นะตัวท็อป1.8 Hybrid นะครับ
ตัวท็อปสุดเลย
ท็อปสุดนะ
ใช่
Premium Safety นะครับราคาพิเศษเพียงแค่
ค่ะ
869,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช
นะซื้อสดก็ไม่มี
่
VAT นะซื้อจากไฟแนนซ์ผ่อนก็คร่าวประมาณ
ค่ะ
15,000 16,000 15,000 16,000 ใช่ครับฟรีดาวน์ได้
15,000 16,000 เนาะ ฟรีดาวน์ได้ที่สำคัญนะ คือใครที่แบบอยากขับรถใหม่แต่ว่า เอ้ยอยากเก็บเงินดาวน์ไว้ลงทุนก็ฟรีดาวน์ได้
ใช่
แต่ว่าถ้าแบบเอ้ยอยากจะผ่อนถูกลงอะไรเงี้ยก็เพิ่มเงินดาวน์สักนิดนึงก็จะผ่อนต่อเดือนถูกลงนะคะ
สวยนะครับ ใช่ ตัวนี้มีไฟมาให้ด้วยนี่
ไฟแต่งหน้า
ใช่
อันนี้อาจจะไม่สำคัญสำหรับผู้ชาย แต่ผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
สำคัญมากครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะ
<laughs> เป็นเรื่องสำคัญ ทั้งสองฝั่งเนาะเดี๋ยวพี่หญิงเปิดฝั่งนี้ให้ดู
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ นี่ฝั่งนี้
นี่มีมาให้ครบหมดแล้ว
ไปกล้อง ถือกล้องให้
ค่ะ สวยคันนี้ซันรูฟอะไรก็มีมาให้ครบคันหมดเลยนะคะ กล้องรอบคันคือพอมีกล้องมีระบบความปลอดภัยเข้ามาช่วยเนี่ย มันทำให้เราขับขี่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ
ใช่ครับ
ที่เก็บของข้างในห้องโดยสารก็กว้างขวางเลย พอรถใช้น้อยๆเนี่ยพอสังเกตเนี่ยเราสังเกตว่ารถมันแบบไม่ได้มีริ้วรอยอะไร แล้วห้องโดยสารก็จะดูใหม่แบบไม่มีกลิ่นอับไม่สกปรกอะไรเงี้ยเนาะตะเข็บก็เดิมๆหมดนะคะ ประตูเดิมหมด เดี๋ยวเราพาไปนั่งตอนหลังให้ดู ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะ แต่ว่าเสียงเงียบมาก อ่ะ นั่งตอนหลังให้ดูคือจะบอกว่าห้องโดยสารนะเขากว้างกว้างจริงเนี่ยหญิงสูงเกือบเกือบ160แต่ไม่ถึงดีนะก็คือเนี่ย เห็นไหมกว้างแล้วก็หลังคาก็ไม่ติดนะคะแล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้
ตัว ใช่ครับพื้นที่ด้านหลังจะกว้างมาก
เนาะ กว้าง
ขึ้นเพราะว่าด้านหลังไอ้ตรงข้างเนี้ยเขาจะทำเว้าขึ้นไป
สูงขึ้นใช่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 เออพี่หญิงก็เพิ่งสังเกต
นะครับ เขาจะทำเว้าขึ้นไปจะทำให้
หลังคามุมนี้จะ เว้าขึ้นไป
ถ้าทั่วไปถ้าไม่ได้ทำเว้าอ่ะ
มันจะเตี้ยลงมาหน่อยเนาะมันจะดูอึดอัดแต่อันนี้ไม่อึดอัด
ข้างหลังจะดูเตี้ยลง ใช่ครับ
แล้วก็ เบาะก็สามารถยึดตัวคาร์ซีทได้
คาซีได้ใช่ครับ
ใช่ ใช่ยึดตัวคาร์ซีทได้เดี๋ยว กล้องลองขึ้นมานั่งไหม
ได้ครับ
มา เดี๋ยวมาสลับกล้องฝั่งไหนดีเดี๋ยวหญิงขออนุญาต
เดี๋ยวกล้องไปนั่งฝั่งนู้นเพราะแสงฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งนี้จะแสงดีกว่าเดี๋ยวลองให้กล้องมาขึ้นนั่งดูว่า
ใช่
กล้องสูงร้อยเท่าไหร่
ประมาณ170 175โดยประมาณ
175เนาะ
ใช่ครับ
เราไม่พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะเราเอาแค่ความสูงอย่างเดียว
ไม่นะ เอาความสูงอุ้ยกว้างเยอะเยอะเลยพี่หญิง
เป็นไง ขาชนไหม
ไม่ชน
อันนี้คือกรณีถ้าผู้ชายนั่งนะเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะว่าพี่หญิงจะเป็นคนแบบตัวเล็กนิดนึงเนาะ
นะ ใช่ครับ อืม ใช่อันนี้ผู้ชายอุ้ยเหลือเยอะเลยครับ
หลังคาเดี๋ยวให้ดู เหลือเยอะนะคะไม่อึดอัด
ถ้า เนี่ยประมาณเนี้ยถ้ากำปั้นมือนะ
ค่ะ
เหลือเยอะเลย
เหลือเยอะนะไม่อึดอัดนะคะ
ไม่อึดอัดนะครับนั่งสบาย
ด้านหน้าขาก็ไม่ติดนะคะนั่งสบาย
ไม่ติด ยืดได้แบบนี้นะครับ
170กว่าเนาะ 174 75ใช่ไหมคะ
170กว่าได้ ใช่ครับโอ้ไปต่างจังหวัดนี้ <laughs> กล้องนี้ชอบหลับเลย
นั่งสบายด้วยอันเนี้ย
<laughs> หลับสบายแน่นอนครับมีแอร์แยกตอนหลังมาให้แล้ว
อ่ะ ใช่แอร์ตอนหลังให้ครบหมดนะคะ
เนาะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้สวยงามมากนะครับสปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้
ด้านท้าย ใช่ ค่ะ อยู่ด้านในเนาะ
เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม
คีบฉลามแล้วนะคะนี่
นะครับ ของเขาจะเป็น Corolla Cross Hybrid
Corolla Cross
แบบนี้โลโก้ Hybrid ก็เป็นแบบนี้นะครับและที่สำคัญคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะ
Hybrid ใช่ ใช่
ปึ๊บ นี่เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
คืออย่างที่บอกกันเนาะว่าตอนเจ้าของคนแรกซื้อมาเขาก็ซื้อมาล้านกว่าแต่เขาชอบแบบภายในแล้วก็ตัวรถสีเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่ามันดูสวยดูคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
สวยแบบกว้างมากเลยพี่หญิงภายในขอ่งเขา
ใช
โอ้นี่แบบนี้
มีที่มีม่านบังสัมภาระให้ครบหมดแล้วนะคะ
ใช่จริงๆเบาะนี่เขาพับได้60 40นะหรือว่า70 30พับได้อะพับราบไป
พับราบลงไปเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ดึงม่านตรงนี้
แล้วก็จริงๆ ตัวม่านตัวนี้สามารถแกะออกได้นะคะถ้ากรณีแบบว่าเราจะพับเบาะเพื่อวางของอะไรนะก็คือม่านตัวนี้แกะถอดออก
แกะได้ครับ ดึง ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ ถอดออก แล้วก็
แล้วก็พับเบาะลงไปอ่ะเราก็ขนของได้เห็นไหม
ลาบอย่างนี้ได้เลย
เนี่ยดูดิ มันจะขนของได้เยอะเยอะมากๆนะคะเพราะว่าตัวเบาะเขาทำไว้เพื่อรองรับน้ำหนักอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเรามีของสำคัญอยู่ท้ายรถเราก็จะติดม่านแบบเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะก็คือเอาม่านขึงไว้เราก็สามารถวางของแบบพวกโน้ตบุ๊กกระเป๋าอะไรพวกนี้เราก็ดึงม่านปิดไว้สักนิดหนึ่ง
ปึ๊บอย่างนี้ได้เลยครับ
นี่ อ่ะ
เรียบร้อย
ใช่แล้วพอปิดฝาท้ายไปด้านหลังก็จะมองไม่เห็นแหละ
นะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทุบรถเรา
อันนี้
เป็นไงมั่ง
นะครับ ชุดเครื่องมือนะครับแม่แรง
ใช่
นะ
มีมาให้ครบหมด
มีให้ครบนะครับจะ อันนี้ตัวปะยางฉุกเฉิน
ปะยางฉุกเฉินเพราะว่ารถรุ่นใหม่ก็รักโลก
นะครับ
ไม่ให้ยางอะไรทั้งนั้นแล้ว
ไม่ให้แล้ว
<laughs> ก็จะเป็นชุดปะยางพวกนี้ให้หมดเลยนะคะ
<laughs> นะ ชุดปะยาง นะครับเนาะ
นี่
อยู่ครบนะครับ
เนี่ยให้ดูกล้องเปิดไว้นิดนึงอันนี้คือรถเดิมๆนะคะจะให้ดูรอยยาแนวเห็นไหมมันจะเป็นคนละสีกับตัวรถทุกคนเห็นไหมคะตัวขาวๆเงินๆตรงเนี้ยนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกยาแนวถ้ารถเดิมอ่ะคือจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นสีคนละสีกับภายนอกตัวนี้มันจะเป็นสีออกกึ่งด้านนะแต่ว่าภายนอกอ่ะมันจะเป็นสีแบบสีเมทัลลิกอะเนาะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือรถเดิมไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำ
นะฮะ ไม้กวาด ใช่ครับ
ถ้าดูไม่จุใจเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตอีกนิดนึง
น็อตอันนี้
เนี่ยสังเกตง่ายๆหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมถ้าเกิดว่าหัวน็อตมันมีรอยไขอ่ะให้สังเกตได้เลยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนฝาท้ายหรือทำสีนะคะแต่ว่าอันเนี้ยที่เราถ่ายซูมให้ทุกคนดูเนี่ยจะได้เห็นว่ามันไม่มีรอยแบบเขาเรียกอะไรรอยที่ไข
รอยไข
ใช่
ใช่ครับ
เดิมๆหมด
หัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บพวกนี้เดิมหมดเลย
ใช่เดิมหมดเลย
นะเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะครับไม่มีการทำสีไม่มีการเคลียร์สีติดสีเดิมๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ฝาท้ายเดิมหมดเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ
นี่ ฝาท้ายเดิม ฝาท้ายไฟฟ้า
สวยสวยคันนี้แล้วก็ราคาก็ประหยัดไปเยอะ
ประหยัดเยอะครับ
ป้ายแดงไม่ถูกนะ
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวพาดูเครื่องไฮบริดนิดนึง
เครื่องได้ครับ
สีตัวรถเนี่ยที่บอกว่าเป็นสีเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าก็คือไม่มีริ้วรอย ไม่มีริ้วรอยนะคะ
อันนี้เมื่อกี้ได้น่า จะ
Blind spot เนาะ
blind spot อยู่ข้างๆจุดอับสายตา
Blind spot พูดภาษาบ้านเราก็คือ จุดชาย
นะครับ
มันเห็นไม่ชัดนะทุกคนไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดไหม ต้องชี้หน่อยเขาเรียกจุด
ตรง นี้
เดี๋ยวหญิงพยายามซูมให้ดู คือถ้ามีรถมาได้แล้วได้แล้ว เห็นเนาะเห็นตรงนี้นะคะเป็นรอยเส้นบางๆนะก็คือถ้ามีรถมาตัวนี้ที่เป็นลายเส้นสีดำเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
ตรงนี้ เป็นสีส้ม
Blind spot มีให้ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ
ใช่ครับ เนาะเดี๋ยวไป
ด้านข้างก็จะติดไฮบริดแบบนี้
เป็นไฮบริดแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน
นี่ พี่เขาหน้าหล่ออยู่นะคันนี้ แต่ว่าไฮบริดอ่ะเขาก็จะมีแบบเดินเส้นสายเป็นสีฟ้านะคะสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าไฟหน้าเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์ในส่วนของตัวนี้นะคะ
เงียบมากพี่หญิง
ตอนนี้ระบบไฟฟ้าทำงานอยู่เสียงเครื่องก็คือยังไม่ทำงาน
ใช่
เนี่ยเราให้ดูคันหน้าเห็นไหมคะคันหน้าก็คือเดิมหมด
เดิมหมดเลย
ใช่
นะครับ นะรูกลมๆนะไม่มีบิดเบี้ยว
ใช่ไม่มีบิดนะคะ
นะครับ เดิมๆหมดเลย
เครื่องก็ขาวๆแบบนี้เลยรับประกันว่าไม่เคยโดนน้ำท่วมเนี่ยสีที่แต้มนะคะก็คือ
ขาวจั๊ว นะครับ
อยู่ครบหมด
อยู่ครบ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านในเห็นไหมสีแต้มของตัวเครื่องตามจุดตางๆนะคะ
นะครับ อืม อืม่
รวมถึงแบบพวกท่อยางอะไรพวกเนี้ย
พวก คอยางสลาก
ใช่
เลเบลพวกเนี้ยครับอยู่ครบนะ
ใช่ เนี่ยขนาดสีอันนี้ไม่รู้สีอะไรก็ <laughs> เห็นว่าสีฟ้า
น่าจะเขียนจากช่างอืม
ที่เขาตอนลายผลิตมาก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะออกด้วยความที่เขาแบบแค่20,000โลอะเนาะ
ใช่ครับ อือฮึ
มีฝากระโปรงก็คือติดโตโยต้า
โตโยต้าให้ครบ
อันนี้มีเขาเรียกอะไรมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็มาเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลย
ใช่เอาลงอะไรมาครบ
เนาะ สวยคันนี้เลขไมล์20,000โลเอาไปใช้ก็คุ้ม
นะ เนี่ยครับตะเข็บเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตเดิม
ตะเข็บเดิมๆใช่
เดิมหมดเลย
ใช่
นะสวยมากนะครับ
เครื่องใหม่เอี่ยมนะคะรถเลขไมล์แค่20,000โลรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดแล้วก็ตัวถังเองเนี่ยก็สีเดิมหมดเลยนะคะไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำใครหาอยู่เอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่ๆ
อืม
เดี๋ยวให้ก้อนสรุปราคาให้อีกทีหนึ่งจ้า
ได้ครับก็คันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross Hybrid นะครับเครื่องยนต์
ค่ะ
1.8 นะ Premium Safety นะครับมาในปี 2023 นะครับราคาโดนใจเบา
ค่ะ
เบากระเป๋ามากนะครับ เพียงแค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะ
ใช่
ซื้อสดกับเราไม่มีแวตนะครับซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆประมาณ
ค่ะ
15,000 16,000 เท่านั้นเองนะ
ใช่ คือต้องแจ้งนี้ก่อนว่าของเราเนี่ยถ้าใครซื้อไปนะของเราเป็นรถบ้าน 100% นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีในส่วนของตัวแวตนะคะแล้วก็เรื่องของประวัติเนี่ยสบายใจได้
อืม ใช่ครับ สบายใจเพราะว่า
ซึ่ง
ก่อนเฮียไปซื้ออ่ะเฮีย
ก็เช็คประวัติให้เนาะ
เช็คประวัติให้เรียบร้อย
แต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าคือรถบ้านเนี่ยหลายท่านชอบคอมเมนต์มาถามว่า
อือหือ
เฮ้ยทำไมรถไม่หมื่นโลเขาขายทำไมไม่20,000โลเขาขายอะไรเงี้ย
นะครับ
จริงๆอ่ะปัญหาชีวิตของคนเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
หลากหลายมากเลยครับพี่
ใช่บางคนสามีภรรยาเลิกกัน
อืม อ่าฮะ
ก็ต้องขาย
ใช่
บางคนช็อตเรื่องเงินบางคนแต่ถามว่าคนที่เบื่อแล้วเปลี่ยนรถใหม่มีไหมมี
มีมี
แต่ว่าปริมาณมันอาจจะน้อยกว่า
ใช่
ซึ่งพวกนี้โดยปกติมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะไม่ได้ถามยกเว้นแต่ว่าบางคันน่ะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเล่าให้ฟัง
อ่า
แบบหญิงเองอะหญิงเคยไปซื้อรถกับเฮีย
อ่าฮะ
ลูกค้าร้องไห้อะ
ไม่อยากขาย
ไม่อยากขายแต่ว่าเดือดร้อนเรื่องเงินก็จำเป็นต้องขายนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าปัญหาชีวิตคนเราไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยปกติเนี่ยถ้าลูกค้าไม่เล่าอ่ะเราจะไม่ถาม
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ อืม
เพราะว่า เราถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ใช่ครับ
เราแค่ไปดูรถว่าโอเค รถเลขไมล์ตรงนะเลขไมล์แท้นะตะเข็บเดิมๆ
อ่าฮะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเดิมๆเอกสารค่รบพร้อม
ใช เอกสารชัดเจนโอนได้รถมือเดียวติดสีเดิมเนี่ยเราก็ซื้อเข้ามา
ใช่ครับ โอนได้ ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นนะหญิงจะบอกทุกคนว่าสบายใจได้ของเราเนี่ยเล่นเป็นรถบ้าน
ถูกต้อง
100% บางคันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่าเฮ้ยเขาเลิกกับสามีนะพี่เขาแบบตีกันเขาแบบแบ่งสมบัติกันโอ้เราก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาขนาดนั้นนะคะก็อันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดเนี่ยให้ทุกคนสบายใจว่าของเราอ่ะมีที่มาที่ไปเป็นรถบ้านก็จริง
ถูกต้อง ใช่ครับ
เราแค่แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวรายละเอียดของลูกค้าอย่างคันนี้เขาก็มีปัญหาของเขา
อือฮึ
เขาก็ถึงได้ขายออกมาเนาะ
ใช่นะ
ก็ถ้าใครสนใจคันนี้ก็โทรหากล้องได้ที่เบอร์
เบอร์กล้องนะครับ 0621496359 ครับ
ใช่ หรือว่าจะโทรหาเบอร์หญิงที่ใต้คลิปตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะทักไลน์แอดเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเหมือนเดิม
โอ้เดี๋ยวนี้ลูกค้าทักออนไลน์มาไม่ได้เข้ามาที่ร้านนะ
ค่ะ ใช่
ขับรถไปส่งที่ถึงที่บ้านเลยไม่ต้องเข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช
นะค่รับโทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์กล้องอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
0621496359 ครับนะครับ
ใช่ค่ะก็ถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมทักมากันวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ ครับบ๊ายบายครับ